สวยจริงๆ สวยแท้ๆเด้อที่ตา เบิ่งแหน่ข้างทางงามหลายจ้ะงามงามงาม งามแฮง บรรยากาศหน้าหนาวของสวีเดนจ้า สวยจริงๆ ต้นไม้เพิ่นแต่ละต้นงามงามหิมะตกลงมา มาเกาะ เบิ่งแม่น้ำ แม่น้ำกว้างๆ เบิ่งหน่อยเบิ่ง ที่ แม่น้ำ เป็นน้ำแข็งไปหมดแล้วจ้า บรรยากาศเย็นๆ สวยๆมาฝาก ภูมิภาคบ้านเขามันเย็นจริงๆมันติดกับขั้วโลกเหนือเลยนะเนี่ย ไม่ไกลมากประมาณ กี่ร้อยกิโลแม่สวยจำไม่ได้นะแม่ สวยเคยดูอยู่ เบิ่ง ขี่รถกลับบ้านแล้ว ขับรถในหมู่บ้านก็แค่ประมาณ 30% 30จ้ะ บ่ได้ขับเร็ว ขับอยู่ในเมืองเขาสิมี เพิ่นสิมีอันให้ เขาสิมี ระยะให้ว่าสิขับเท่าใดในเมืองขับ นอกเมืองเท่าใดเขาเฮ็ดดีดีบ้านเพิ่นเขาสิเขียนไว้ทุกระยะเลยว่าสิให้ขับในเมืองจัก เขาเอิ้นว่าอิหยังล่ะบัด จักกี่เปอร์เซ็นต์เนาะ แม่สวยก็คิดบ่ออกว่ามันสิจักเปอร์เซ็นต์ให้30ขับ30ขับ40คันนอกเมืองไปแน่ก็ คันถนนใหญ่คันถนนใหญ่ก็สิประมาณ100กว่าเนาะ110คันถนนในเมืองธรรมดาจังซี่ก็40เนี่ย คันคนบ่หลายแน่บ่ชุมชนแน่เพิ่นก็สิให้40 50ไปเนาะ แต่ในชุมชนแท้ๆเพิ่นก็สิให้ขับ30แล้วอันบ่มีคนหลายๆเนี่ยก็สิ40 50 60ไปจังซี่ เบิ่ง สวยออกมาจังซี่ก็สวยเด้สวยจริงๆเด้อ หนาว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 เย็นเย็นหนาวเย็นเย็นแต่ก็สวยดีเนาะออกมาได้แต่ซ้ำนั่งอยู่ในรถนี่ล่ะคันไปย่างก็สิแข็งแข็งหมดแล้วเนาะ มือแข็งแม่สวยเคยย่างอยู่เที่ยหนึ่งเนาะแม่สวยเคยออกไปย่างเนาะ ขนาดถอดถุงมือออกมาแป๊บเดียวมือจนว่าสินี่บ่ได้แหม ติงบ่ได้แหมมันหนาวมันอันนี้ แข็งกระแดงซ้ำมาอยู่ในตู้เย็นเนาะเพิ่น ในตู้เย็นแข็งคักๆกันแหมตู้เย็นแห้งๆที่ว่ามันเย็นคักๆกันแหมนี่แหม แต่คันเรานั่งอยู่ในรถจั่งซี้มันก็มีแอร์ร้อนให้เราอยู่เนาะมันก็เลยบ่เท่าใด มันก็เลยยังอุ่นอบอุ่นอยู่เนาะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะมื้อนี้เป็นวันเสาร์ วันเสาร์ก็เลยรถ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันยังสิเพิ่นยังสิตกอีกอยู่เดะนี่เบิ่งท้องฟ้าครึ้มอึมครึมอยู่นี่ ยังสิตกอีกอยู่เลย ยังสิเพิ่นก็เขาเจ้าสิเอาอั่นรถแทรกเตอร์เนาะรถแทรกเตอร์มาดันออกเด้หิมะตกยามเวลาหิมะตกเพิ่นก็สิเอารถแทรกเตอร์มาดันออกดันไปเรื่อยดันออกจากหนทางคือจั่งเราเห็นกองใหญ่ๆข้างทางจั่งซี้ล่ะนี่เขาเจ้าก็สิดันออกมากองมันสิดันออกมากองข้างทางจั่งซี้นี่ กองข้างทางจั่งซี้แล้วบัดนี้ก็ เขาเจ้าสิเอาเกลือมาโรยนำเอาเกลือโรยนำทางพร้อมเวลาเขาตกนี่เขาเจ้าสิเอาเกลือมาโรยโรยให้มันนั่นละลายนั่นหิมะละลาย ให้หิมะมันเป็นน้ำให้มันละลายนั่นแหม นี่จ้ะ นี่ก็สิขับขึ้นมาอีก เร็วอีกระยะหนึ่งอีก ว่านี่ถ้าเป็นถนนใหญ่แล้วคันแม่นบ้านเราก็ถนนสี่เลนเนาะ ขับเร็วได้ตรงนี้ก็ประมาณ110ประมาณ110จ้ะนี่เขาเจ้าสิขับ คือจั่งมันสิหิมะก็สิตกอีกอยู่เดะนี่เนาะจักหน่อยนี่ล่ะนี่เริ่มก็เริ่มลงแหน่จักหน่อยแล้วจ้ะ ลงบ่แรงมันก็สิเริ่มลงเรื่อยๆ Fin, fin, titta ค่ะ titta งามหลาย งามหลายคัก แม่สวยสะออนเพิ่นคักเพิ่นงามยามมันหิมะเพิ่นตกลงมาค้างกับใบไม้งามอีหลีจ้ะงามคักงามแฮง งามกระดอกกระเดี้ย นี่จ้า สิเข้าในเมืองแล้วจ้ะ บรรยากาศมันงามคัก ในเมืองก็ไฟฟุ้งดิ บรรยากาศจุดเข้าในเมืองเลยจ้ะ สิใส่กะสิพาเข้าเมืองไปซื้อของก่อนจ้า จบคลิปนี้ก็เนาะจ้ะเนาะหวัดดีสุขุสุขคนเด้อนี่เบิ่งนี่ทาง โอเคจ้าโอเคจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า